สวัสดีครับยามเย็นนะครับวันนี้ไถไปมาสิบกว่าไร่แล้วนะครับขณะนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะครับ มาดูรถตีตะขาบแทรกเตอร์ทะเลทองนะครับทำงานอย่างรวดเร็วเร็วทะลุคันนานะครับผมเร็วดังใจต้องรถทะเลทองนะครับไม่มีติดลมนะครับ นาลมลงได้ครับไม่มีติดครับ เร็วทะลุเลยนะครับพุ่งแรงนะครับไถนาเรียบปั่นดินได้สวยงามนะครับผมต้องทะเลทองครับ ตอนนี้คุณลุงอายุเจ็ดสิบกว่ากำลังปั่นนาอยู่ครับกำลังตีดินอยู่นะครับผมหกโมงครึ่งแล้วยังทำงานอยู่เลยครับว่าจะเอาเลิกสักสองทุ่มนะฮะนาแปลงนี้ประมาณสิบเจ็ดไร่นะครับไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เช้าวันนี้ ไถกันจนค่ำไปเลยครับผม แรงเร็วดังใจต้องทะเลทองนะครับผมมีคุณภาพดีเยี่ยมนะครับรถ เพิ่งมาจากสมุทรสารคามมหาสารคามนะครับลงมาอยู่ภาคใต้ได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับทำงานไปร้อยกว่าไร่แล้วครับตอนนี้นะครับขอบคุณทะเลทองมากครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นที่ไว้วางใจมากๆขอบคุณมากครับผม แรงทะลุคันนานะครับต้องทะเลทอง ไถนาเรียบไม่มีติดลมทะเลทองทะเลทองนะครับ โอ้โหชอบใจมากเลยนะครับรถคันนี้ ใช้งานได้สมบุกสมบันมากนะครับ มีความแรงมีความคงทน นะครับ ทำงานเร็ว รวดเร็วนะครับ กินน้ำมันน้อยประหยัดประหยัดน้ำมันนะฮะ ทะเลทองมาจากจังหวัดมหาสารคามมาอยู่ภาคใต้จังหวัดพัทลุง คันแรกของพัทลุงนะครับผม คุณลุงอายุวัยเจ็ดสิบกว่านะครับตอนนี้ ทำงานอย่างแข็งขันนะครับผมกับรถตีดินต้องทะเลทองนะครับมีคุณภาพดีเยี่ยมนะครับสวัสดีหกโมง ครึ่งนะครับผมตอนนี้ขณะ ขณะเวลานี้นะครับ นะครับดูพื้นที่นานะครับตอนนี้ กำลังไถอยู่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ รถตีดินของแท้ต้องทะเลทองครับผม